<laughs> ทำ เออไปหาลูกหาเมียล่ะ หืม หาแม่ทำไม จะตามไปหาลูกเหรอไปไปเด้อ โอ๊ย <laughs> จิ้งแปดตลบเลยเอาอืม เอา กิ้งแปดตลบเลย ไปไปเข้าบ้าน นี่เป็นตาเป็นตาเฮ็ดงานอยู่หรือสิเฮ็ดงานก่อนบ่ไหนๆก็วันนี้ไม่มีลมแล้วเนาะ ทุกวันมีลม เนี่ยอาจจะทำงานก่อนก็ได้เดี๋ยวทำงานก่อนดีกว่ามั้งเออทำงานดีกว่าวะ เดี๋ยวต้องขนไม้ดีกว่าเออเดี๋ยวขนไม้ดีกว่าเนาะทำเนาะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะทำนะ เดี๋ยวพอสิได้ขนไม้แต่บัด ขนไม้ดีกว่าวะ ไม่เข้าบ้านแล้ว ตอนแรกว่าจะเข้าบ้านแต่ทีนี้ยัง ขนไม้ดีกว่า ขนไม้ตรงสวนผลไม้โน่น ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ ตรงนี้เห็นบ่ นี่ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวา ฝั่งขวานี่จนหอดโน่นนี่นี่ถนนเห็นไหมขาวๆนั่นแล้วก็เลี้ยวมาด้านนี่เนี่ยมันหนักมันด้านขวามือของฉันนี่ แต่ด้านซ้ายนะมันจะท้ายบ้านพ่อใหญ่นั่นมาจนถึง จนถึง สองฝั่งนะฝั่งโน้นกับฝั่งนี้จนถึงตรงตอไม้นั่นแหละเออสวนผลไม้นี่ พื้นแรก มันก็จริงๆเนาะเขาก็ฉลาดขายเนาะถ้าเราไม่ซื้อน่ะ มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆว่า ครึ่งกับเขาน่ะเราไม่อยากจะแบบไอ้นี่มีปัญหา เดี๋ยวทะเลาะกันมากแล้วมีปัญหาเพราะฉะนั้นเลยตัดสินใจ ซื้อก็ซื้อว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วมันเป็นแบบ เขาบังคับขายนะเนาะเขาก็ขายทั้งคู่นะ ขายบ้านแล้วก็มาขายที่ตรงนี้ด้วย อืม คนต้องซื้อโดยปริยาย โอ้นี่เห็นบ่หญ้านี่เอาไปให้แมวกินก่อนว่าว่าไม่เอาหญ้าไปให้แมวกินน้อยก่อน เอาหญ้าไปให้แมวน้อยลูกไอ้ทำกินก่อนเอ้ยไม่ใช่ลูกไอ้ทำเพื่อน ไม่ขนเยอะหรอกจะขนแค่ไอ้นี่ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปแล้วนี่ อ่ะ คุยอะไร อ่ะ ทำงานก่อนได้ไหมแม่ทำงานก่อนนะโอ๊ยเข้าไปนั่งหลบในนั้น อืม มีแมวจรเป็นเพื่อนโว้ย ดีไหม มีลวดอะไรเนี่ยมาวิ่งตรงนี้ ลวดอีหยังนั่นนี่โอ้ลวดอันนี้ตัวนี่ ลวดต้นไม้ด้วย ลวดอะไรไหลทำ ลวดอะไรกัน ถือว่าเนี่ย โอ้ย ตัวอะไรวะน่ะฮะตัว <laughs> อาหนาไปหมดอยู่นั่น เอาไปเขาเหื่อเขาเหื่อมไปทั่วที่บักทำ เดินไปเก็บไม้ตรงนี้ โอ้ยสูง ลมไม่มีก็ทำงานไป ต้นไม้ที่เราตัดนี่เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดมัน โอ้ต้นนั้นตายแล้วบ่ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ ตายเยอะมากเลย ตรงนี้ฉันก็ตัดไปเยอะ ต้นไม้ตรงนี้โล่งเลยเนี่ย ย่างมาเบิ่งอันอัน ผักติ๋วกันเด้อพี่น้องพ่อใหญ่อันนั้นไผของข่อย ตั้งแต่เมื่อวานนี่ว่าสิย่างมาบ่ได้ย่างเพราะว่าลมมันแห้งบ่กล้าย่างเพราะว่าอัน ต้นไม้มันเยอะเนาะกิ่งไม้มันเยอะมันจะหัก อันตรายไม่กล้าเดินเข้ามาเนาะ ลมแบบลมแรงไม่ใช่ธรรมดาน่ะ นอนบ่หลับก็อัน คิดนะมันผักติ๋วไหม ว่าอัน ผักติ๋วฝรั่งอ่ะนะ อันให้พ่อใหญ่บอกว่าอย่าไปไถของสันเด้อฉันบ่ฮู้เด้อฉันไถเบิดเลยโอ้ จักสิยั่งบ่ยั่งบ่ยั่งดอกคือวันนั้นก็มาแล้วแต่ว่า ลืมคิดว่าเออมันมีผักติ้วเนาะอุตส่าห์บอกว่า อันฉันยังไม่ฉันยังไม่เก็บดอกว่าซ่านมันสิยั่งหากมันบ่นอแต่เพิ่นไถแล้วพี่น้อง อืม ว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานพะนะ บัดนี้ก็สิบ่ได้กินทั้งหวานไม่ได้กินทั้งหวานไม่ได้กินทั้งเปรี้ยวเลยแหละ อืม ถ้าเกิดแกไถออกอะนะ อุตส่าห์หาเจอเนาะโอ้อีหยังล่ะ ขี้กวางอ้าวมาพ้อก็ดีใจอีกแล้วแม่นบอกว่าคนนั้นดำจึกพึก ว่ามาเบิ่งผักติ๋วมาพ้อขี้กวางอดบ่ได้เด้ข่อยดีใจหลาย ท่วงโลด พุ่นน่ะว้ายขี้กวางหลายคักละ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ขี้กวาง งามตัวละขี้กวางก็งาม งามเบิดบาดเนี่ย โอ้ยบ่ยั่งพี่น้องบ่ยั่ง พ่อใหญ่ไถเรียบแล้ว ข่อยบอกว่าอย่ามาไถหลายเด้อข่อยอัน มันเป็นโอ้ยบ่ค่อยเสียค่อยบ่ค่อยเนาโอ้ยกระต่ายกระต่ายโอ้ยมาเด้อคนเอ้ย อ้าวกระต่าย กระต่ายอยู่ตรงนี้คักๆพี่น้อง นี่ ข่อยบ่กล้าสาดไปทางเฮียนเขาเจ้านะ มีอยู่บ่ อยู่ใต้โพงนี่มันมีกระต่ายอ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยตัวบักใหญ่นึงกระต่ายพี่น้องขาวๆ กระต่ายเขาเลี้ยงอยู่บ่ว่าหรือจังได มันติดกับแดนเขาเนี่ย มันเห็นสันมาแล้วว่าแต่ลงลุยลงลุยไปกระต่ายสีขาวพี่น้องน่ารักมาก สาดกล้องไปน้ำบ่ท่านอึ่งอยู่หั่นนะ เออ เป็นจังซั่น ใส่ละบัด วันนั้นก็คิดแล้วว่าว่าฉันจะเอาไปปลูกว่าซั่น ฉันว่าจะเอาไปปลูกแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังว่าซั่น หลังไปหลังมาถึกทำลายซ้ำพ่อใหญ่ถอยเรียบเลยเห็นบ่ แกเอารถจกไถเลยพี่น้อง รถก็บ่ใหญ่ดอกรถน้อยๆแต่ว่า มันก็ไถแปลนของข่อยไปเบิดพ่อใหญ่อันนี้นะ เอ้ยนี่บ่แม่นมาเออเหอะนี่บ่ เห็นแต่ซากศพตั้งแต่อันต้นบักองุ่นข่อยยังบ่ยังเราพ่อใหญ่เราไถของข่อย นี่เราไถมานี่คักๆก็จักสิหาเบิ่งหยังบาด บ่ได้กิน บ่ได้สัน <laughs> บ่ได้สัน นอดับพะแนวไปแล้ว